เปรม วรุศ ควงน้องแมนยูร่วมงาน Grand Opening Me U and Me U Kids Magazine ในเครือบริษัทมียูจำกัด เปิดตัวอย่างเป็นทางการไปแล้วสำหรับ Me U and Me U Kids Magazine โดยในงานได้เปิดตัวนายแบบปกล่าสุด เปรม วรุศ ชวลิต รุจิวงศ์และน้องแมนยู กิติพงษ์ ไคประเสริฐ ร่วมร้องเพลง เล่นเกมและ meeting กับเหล่าพี่ๆแฟนคลับณโรบินสันไลฟ์สไตล์ศรีสมาน เมื่อวันที่ 12 กันยายน และในครั้งนี้คุณณัฐพงษ์ ธรรมยางกูล ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายบริหารศูนย์การค้าและคณะทีม ได้ให้เกียรติมามอบช่อดอกไม้แสดงความยินดีให้กับเปรมและน้องแมนยูด้วยนะคะ
พูดถึงการเปิดตัวนิตยสาร MeU Magazine ในวันนี้หน่อยครับ
อันนี้ถามผมใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับเอาเริ่มเลยได้ไหม
เริ่มเลย
โอเคครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่วันนี้ทาง MeU Magazine นะครับได้เข้ามาร่วมเปิดตัวหนังสือกับเรานะครับที่โรบินสันไลฟ์สไตล์ศรีสมานนะครับก็ทางเราก็ยินดีเป็นอย่างมากนะครับมาสร้างสีสันให้กับ เรียกว่าลูกค้าเรานะครับมีน้องแมนยูนะครับมีน้องเปรมนะครับเข้ามาร่วมทำกิจกรรมกับพวกเราด้วยนะครับก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอบคุณทีมงานสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะครับก็โรบินสันไลฟ์สไตล์ศรีสมานนะครับก็อยู่ใกล้บ้านคุณนะครับก็ถ้านึกถึงอยากจะทานนะครับก็แน่นอนนะครับพวกเราก็จะมีอาหารการกินให้พวกเรานะครับช้อปปิ้งนะครับเรามีแฟชั่นเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็เราจะอยู่บริการกับไลฟ์สไตล์ของทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับ
อืม ครับผม ครับ
สำหรับ MeU Magazine ความพิเศษของนิตยสารที่เราจะได้เห็นกันมันจะเป็นสื่อออกมาประมาณไหนอะไรยังไงครับ
เดี๋ยวต้องถามน้องเปรมโอเค
โอเคได้ครับก็จริงๆ MeU Magazine เนี่ยเป็นนิตยสารเกี่ยวกับเด็กใช่ไหมครับผมแล้วก็จะมีดึงรุ่นพี่อย่างเช่นผมที่ไปเป็นเปิดตัวคอลัมน์แรกแล้วก็คอลัมน์ที่5ครับผมก็จะทำให้เห็นว่าเอ้ยเรากับเด็กเนี่ยถ่ายแบบด้วยกันเป็นยังไงบ้างแล้วก็มีการพูดคุยแล้วก็ยังมีคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของเด็กในนิตยสารเพิ่มเติมด้วยครับผม
ต้องถามว่าทำไมเฟรมคิดว่าทำไมเฟรมถึงได้มาถ่ายเนี่ยสองรอบแล้วเออ
จริงๆอันนี้ก็ยังงงเหมือนกันอยู่เลยครับเพราะว่าMeU Magazine เนี่ยเป็นนิตยสารเด็กใช่ไหมครับผมแต่ว่าผมอะถูกชวนไปเป็นคนแรกเลยอาจจะเพราะเราดูเด็กหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับผมก็อาจจะเข้ากับ character ของนิตยสารมั้งเขาก็เลยแบบเฮ้ยชอบแล้วก็เอาเราไปถ่ายแบบด้วยครับ
เห็นในแฟชั่นนี่คือแบบว่าแฟชั่นแบบสีสันสดใสมาก
ใช่ครับผมอย่างเช่นคอลัมน์ล่าสุดคอลัมน์ที่5ที่ไปถ่ายกับน้องแมนยูมาก็จะเป็นแนวแบบโอ้โฮสดใสผมขออนุญาต
เมื่อยไหมลูก
นะ
มีเป็นแบบสดใสเป็นแบบว่าถ่ายกับเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
อืม อืม
น้องแมนยูทำงานกับพี่เปรมถ่ายรูปกับพี่เปรมเป็นยังไงบ้างเอ่ย
สนุกไหม
รู้สึกสนุกค่ะแล้วก็พี่เปรมใจดีมากพี่เปรมน่ารักมาก
อืม
น้องเขินน้องเขิน
พี่เปรมมีแกล้งไหมคะลูก
ไม่เคยค่ะ
<laughs>
อ่ะเล่นอะไรกับพี่เปรมคะตอนที่ถ่ายแบบอะค่ะ
วันนี้ก็
เล่นเกมใช่เล่นเกม
เล่นเกม
อ่า
ด้วยกันแล้วก็มีผมดีดกีตาร์แล้วน้องแมนยูก็ร้องเพลงด้วย
อ่า
แบบตอนนั้นผมนั่งเล่นดีดเล่นน้องแมนยูปรากฏว่าเฮ้ย น้องร้องได้เราก็เล่นเล่นเล่นดีดกีตาร์กับน้องครับ
อืม
อันนี้เริ่มงานสำหรับงานวันนี้บังคับน้องไหมคะต้องร้องเพลงนี้เนี่ย
อะไรนะครับ
ส่วนตัวหรือเปล่าให้น้องร้องเพลงนี้
ไม่คือเนี่ยผมยังตกใจอยู่เลยพอมาถึงงานวันนี้น้องเขาเลือกเพลงหรือเราเคยพบกันผมโอ้ น้องแมนยูร้องได้ใช่ไหม ปรากฏว่าร้องได้จำเนื้อได้หมดเลยสุดยอดมาก
อันนี้น้องแมนยูรู้ไหมคะว่าใครร้องคะเพลงที่หนูร้องวันนี้
พี่ปุ๋ยด้วย
อ่าพี่เปรมไม่ได้บังคับใช่ไหมลูก
พยักหน้านี่คือบังคับครับ
ซ้อมนานอะไรไหมครับลูกกว่าจะได้ออกงานร้องเพลงคู่กันกับพี่เปรมครับ
ไม่ใช่ ซ้อมมานานไหมแมนยูร้องเพลงนี้ซ้อมมานานไหม
ซ้อมมานานไหม
หรือเราเคยพบกัน
ก็ ซ้อมมานานแล้วค่ะซ้อมตั้งแต่ 7 ขวบ
เคยร้องมาก่อนไหมลูก โอ
ตอนนี้8 ขวบก็คือปีห้นึ่งแล้ว
แล้ว
เคยร้องที่ไหนมาก่อนไหม ที่นี่ที่แรกไหมลูก ร้องเพลงที่นี่ที่แรกไหมเพลงนี้
ค่ะ
อ๋อร้องที่นี่ที่แรก
ที่นี่ที่แรกด้วย
กิจกรรมวันนี้เป็นยังไงบ้างคะเปรม
ก็สนุกดีครับผมอย่างแรกคือเราได้แบบ เป็นเกียรติมากที่ได้เชิญมาร่วมงานเปิดตัวเนาะแล้วก็เราก็ยังได้เจอแฟนๆที่แบบ มาหาเราแล้วก็ เรียกว่าอะไรอะแบบว่าดีใจอะครับที่แบบได้เจอแฟนคือ
อืม
โรบินสันศรีสมานคือค่อนข้างที่อยู่แบบว่าบริเวณนี้เราก็ได้เจอแฟนคลับกลุ่มนี้ด้วยใช่ครับ
อืม
ก็ดีใจครับ
แฟนคลับให้การตอบรับดีนะครับ
ใช่ครับผมใช่เพราะมีแฟนคลับอยู่แถวนี้เยอะเท่าที่ผมไปคุยมาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เนี่ยมาหากันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อืม อืม
ก็มีทั้งแฟนคลับแถวนี้แล้วก็มีแฟนคลับของเปรมที่มาที่นี่ด้วย
ครับผมใช่ครับ
วันนี้ใกล้ชิดกับแฟนคลับมากมีแบบหน้าใหม่ๆมาหาเราด้วยเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไง
ก็รู้สึกอย่างเวลาผมเจอแฟนคลับใหม่ๆผมก็จะรู้สึกโอ้ก็ยังมีคนแบบว่าให้การ support เรา มาโดยตลอดเนาะแบบว่าเราอะคิดว่าเราผลงานแบบว่า มันหายไปสักพักหนึ่งแล้วคิดว่าแฟนคลับอาจจะมีออกไปบ้าง ส่วนคนที่เข้ามาใหม่เนี่ยมันค่อนข้างยากพอเราได้เห็นคนที่เขาเข้ามาใหม่เรารู้สึกว่าโอ้ มันก็ดีใจครับผมที่แบบเขาแบบเข้าด้อมเรามาอะไรอย่างเงี้ย
อ่ายังรู้สึกอบอุ่นเหมือนเดิม
ยังอบอุ่นเหมือนเดิมครับ
อ่า
มาฝากค่ะฝากนิตยสารนี้เลย
โอเคครับผมก็ฝากทุกคนติดตามนิตยสาร MeU Magazine ด้วยนะครับผมเพราะว่าบอกเลยว่ามี ดาราศิลปินที่มาร่วมปกเต็มไปหมดเลยยังไงก็ฝากติดตามคอลัมน์หน้าด้วยนะครับผมตอนนี้วางแผนไปแล้วทั้งหมด5คอลัมน์ครับผมยังไงฝากติดตามคอลัมน์หน้าด้วยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับ
ครับ